ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสังคม 360 องศานะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันอังคาร เวลานี้เลยค่ะ 16:10 น.ถึง 16:30 น.นะคะ รายวิชาสังคมศึกษาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ และดิฉันคณิตาหงส์อิทธิกรค่ะ พร้อมเรียนรู้ไปพร้อมกับทุกท่านนะคะ เรามาต่อเนื่องเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์และการมีส่วนร่วมทางการเมืองการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะคะ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เป็นตอนที่แบบโอ้โห มีการเปลี่ยนแปลง มีการลาออก มีเหตุการณ์สำคัญมากมาย วันนี้ไม่แพ้กันค่ะ เป็นตอนที่ 33 แล้วนะคะ เรียนเชิญท่านอาจารย์ธีรนันท์ ธีรธนากรต่อเนื่องเลย สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
วันนี้พร้อมมากๆกับการเรียนค่ะอาจารย์
ค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่จะมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะก็มีความสำคัญไม่แพ้เหตุการณ์ 14 ตุลาที่เราได้พูดคุยกันไปในคราวที่แล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเหตุการณ์พฤษภาทมิฬพ.ศ. 2535 ค่ะนะคะก็หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ในหนังสือตำราบางเล่มอาจจะเรียกว่าเหตุการณ์พฤษภาประชาธรรมค่ะเนาะแต่ว่าในที่นี้ก็ขอใช้คำว่าเหตุการณ์พฤษภาทมิฬนะคะเหตุการณ์พฤษภาทมิฬเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ประชาชนจำนวนมากนะคะซึ่งตัวแสดงหลักหรือผู้ที่มีบทบาทหลักในเหตุการณ์ครั้งนี้โดยมากจะเป็นชนชั้นกลางผู้ประกอบอาชีพทำมาหากินทั่วไปนะคะที่เขาได้ออกมาชุมนุมประท้วงต่อต้านการขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกสุจินดาคราประยูรนะคะซึ่งการขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกสุจินดาเนี่ย
ค่ะ
มันแสดงให้เห็นถึงการสืบทอดอำนาจทางการเมืองของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือรสช.นะคะที่ ได้ทำการรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลพลเอกชาติชายชุนหวันในเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2534 เหตุการณ์การประท้วงการขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกสุจินดาในครั้งนี้ได้นำไปสู่การปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างฝ่ายผู้ชุมนุมกับฝ่ายรัฐบาลโดยฝ่ายรัฐบาลเนี่ยได้ปราบปรามฝ่ายผู้ชุมนุมด้วยอาวุธอย่างรุนแรงแล้วก็ต่อเนื่องในระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 พฤษภาคมนะคะจนเกิดเป็นการนองเลือดอย่างมากมีผู้คนสูญหายแล้วก็สูญเสียชีวิตในครั้งนี้เป็นจำนวนมากการที่เราจะทำความเข้าใจว่าทำไมเหตุการณ์พฤษภาทมิฬจึงเกิดขึ้นเนี่ยมันจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องย้อนกลับไปพูดคุยเกี่ยวกับการทำรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลพลเอกชาติชายโดยคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือรสช.ได้ทำการยึดอำนาจในเดือนกุมภาพันธ์พ.ศ. 2534 เสียก่อนทำไมคณะรสช.ต้องยึดอำนาจนะคะก็หลังจากที่พรรคชาติไทยชนะการเลือกตั้งทั่วไปในปีพ.ศ.
2531 ในครั้งนั้นพรรคชาติไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ได้รับคะแนนเสียงมากเป็นอันดับหนึ่งทำให้พลเอกชาติชายชุนหวันผู้เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยได้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทยตั้งแต่เดือนสิงหาคมพ.ศ. 2531 เป็นต้นมาความสำคัญของการขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกชาติชายในครั้งนั้นเนี่ยกล่าวได้ว่ามันเป็นความดีใจความพอใจของประชาชนจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าพลเอกชาติชายเนี่ยถือเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกในรอบ8ปีกว่าๆนะที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ค่ะ
8ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยประเทศไทยมีการเลือกตั้งมาหลายครั้งแต่ทุกครั้งเราก็จะได้นายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งตลอดเลยนะก็คือเป็นนายกคนนอกที่ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการลงสมัครรับเลือกตั้งไม่ได้เข้ากระบวนการรัฐสภาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
ทำให้ใน8ปีก่อนหน้าที่พลเอกชาติชายจะขึ้นดำรงตำแหน่งนายกเนี่ยเกิดกระแสความไม่พอใจแล้วก็เกิดการตั้งคำถามในหมู่ประชาชนที่ฝักใฝ่ในระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ยมาโดยตลอดว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงไม่มีนายกที่มาจากการเลือกตั้งสักทีดังนั้นการขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกชาติชายจึงสร้างความพอใจแล้วก็ทำให้ประชาชนเนี่ยรู้สึกมันเข้าสู่บรรยากาศของความเป็นประชาธิปไตยสักทีเนาะอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้รัฐบาลที่นำโดยพลเอกชาติชายเนี่ยก็ทำการบริหารปกครองประเทศอยู่ได้สักประมาณ2ปีครึ่งนะคะหลังจากนั้นก็ถูกคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติหรือรสช.ที่นำโดยพลเอกสุนทรคงสมพงษ์ทำการรัฐประหารยึดอำนาจในวันที่
ค่ะ
23 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2534 โดยคณะรสช.เนี่ยได้ให้เหตุผลในการทำรัฐประหารครั้งนี้ว่าเนื่องจากรัฐบาลของพลเอกชาติชายเนี่ยมีการทุจริตประพฤติมิชอบมีการฉ้อราษฎร์บังหลวงอย่างหนักมีการรังแกข้าราชการประจำนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นเผด็จการรัฐสภาสูงเพราะว่าเป็นฝ่ายที่รวบรวมเสียงของสภาไว้ได้มากนะคะแล้วอีกทั้งยังมีความพยายามที่จะมุ่งทำลายสถาบันทหารนะนี่คือเหตุผลที่คณะรสช.ใช้ในการ
ปฏิวัติเหรอคะ
ปฏิวัติใช่ค่ะหลังการทำรัฐประหารนะคะรสช.เนี่ยก็ได้เลือกให้นายอนันต์ปันยารชุนขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีการแต่งตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติรวมถึงแต่งตั้งคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นเพื่อทำหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งตั้งแต่คณะรสช.ทำการรัฐประหารรวมถึงแต่งตั้งคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นเนี่ยประชาชนชนชั้นกลางเนี่ยจำนวนไม่น้อยรวมถึงสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยก็ได้ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามการเคลื่อนไหวของกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยอย่างใกล้ชิดเพราะทุกคนเนี่ยเกรงว่ารสช.จะใช้การรัฐประหารจะใช้กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเป็นช่องทางในการเข้ามามีบทบาททางการเมืองแล้วก็การสืบทอดอำนาจของกลุ่มตนเองนะก็คือประชาชนเขาจับตาแล้วก็ระแวงกังวลใจมาตลอดว่าทหารจะกลับมามีอำนาจไหมนะหลังจากที่เราเพิ่งมีประชาธิปไตยเต็มใบได้ไม่นานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็จับตาดูยังไม่ได้สร้างกระแสอะไรนะคะต่อมานะคะเมื่อปรากฏว่า ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมีบทบัญญัติอยู่ข้อหนึ่งนะที่น่าสนใจมากเลยคือบทบัญญัตินี้นะคะมิได้กำหนดว่าผู้ที่จะขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็คือเหมือนกับว่าเปิดช่องให้นายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องมาจากการเลือกตั้งนะคะจุดนี้ทำให้ประชาชนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเริ่มออกมาทักท้วงต่อต้านร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพราะเค้าลางของการสืบทอดอำนาจของคณะรสช.เนี่ยเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นท่ามกลางกระแสต่อต้านทักท้วงเนี่ยคณะรสช.เขาก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะคะคณะรสช.โดยเฉพาะพลเอกสุจินดาคราประยูรอันนี้ก็คือถือว่าเป็นระดับนำของรสช.นะคะเป็นสมาชิกในระดับนำจึงได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ประกาศผ่านสื่อมวลชนพร้อมทั้งให้คำมั่นสัญญากับประชาชนเป็นระยะระยะว่าคณะรสช.และตนเองก็คือตัวพลเอกสุจินดาเองเนี่ยจะไม่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรวมถึงตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นทำให้กระแสการต่อต้านร่างรัฐธรรมนูญฉบับเนี้ยเริ่มเบาบางลงแต่ประชาชนผู้ฝักใฝ่ในประชาธิปไตยเนี่ยก็ยังไม่วางใจแล้วก็ติดตามและเฝ้าระวังการสืบทอดอำนาจของคณะรสช.อยู่ตลอดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ร่างขึ้นเนี่ยได้ประกาศใช้ในเดือนธันวาคมพ.ศ. 2534 นะแล้วก็นำไปสู่การเลือกตั้งทั่วไปในเดือนมีนาคมปีถัดมาก็คือพ.ศ. 2535 ผลการเลือกตั้งทั่วไปในครั้งนั้นเนี่ยปรากฏว่าพรรคสามัคคีธรรมซึ่งเป็นพรรคเครือข่ายของรสช.ได้รับคะแนนเสียงและได้รับที่นั่งสูงสุดในสภาพรรคสามัคคีธรรมจึงได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคชาติไทยพรรคกิจสังคมพรรคประชากรไทยและพรรคราษฎรซึ่งการนี้เขาก็ได้มีการเสนอให้นายณรงค์วงศ์วรรณนะซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคสามัคคีธรรมซึ่งเป็นพรรคที่ได้คะแนนเสียงสูงสุดนะให้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก่อนที่นายณรงค์วงศ์วรรณเนี่ยจะได้เข้าดำรงตำแหน่งโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาก็ได้ประกาศว่านายณรงค์เป็นผู้ที่อยู่ในบัญชีดำไม่สามารถขอวีซ่าเดินทางเข้าสหรัฐได้เนื่องจากเขาเนี่ยมีความใกล้ชิดกับการค้ายาเสพติด
โอ้โฮ
นะใช่ค่ะจุดนี้ก็คือร้ายแรงแล้วก็ทำให้ทิศทางการเมืองค่อนข้างที่จะเปลี่ยนเพราะว่าเท่ากับว่านายณรงค์เนี่ยเป็นผู้ที่มีมลทินแล้วก็ไม่มีความชอบธรรมและไม่เหมาะสมที่จะขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของไทย
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะพรรคร่วมรัฐบาลทั้ง5พรรคเนี่ยก็เลยได้เสนอชื่อพลเอกสุจินดาคราประยูรที่ก่อนหน้าได้ให้สัจจวาจาว่าจะไม่เข้ารับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้นจะไม่ขึ้นเป็นนายกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ให้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งในครั้งนั้นพลเอกสุจินดาก็ยอมนะคะเป็นประโยคที่แบบใช้กันอย่างกว้างขวางในสื่อต่างๆรวมถึงในหนังสือเรียนหรือหนังสือตำราทางประวัติศาสตร์ก็ยังมีใช้คำนี้อยู่คือพลเอกสุจินดายอมเสียสัตย์เพื่อชาติ
ใช่
ใช่เห็นไหม
ประโยคนี้เลยค่ะ
ใช่ไหมเคยได้ยินใช่ไหมคะ
เคยได้ยินค่ะ
<laughs> นะพลเอกสุจินดายอมเสียสัตย์เพื่อชาติและลาออกจากตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกเพื่อเข้าดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลังจากนั้นเนี่ยกระแสก็เริ่มมาและกระแสการต่อต้านเริ่มก่อตัวขึ้นก็ยังเฝ้าดูกันต่อไปนะคะจนกระทั่ง พลเอกสุจินดาคราประยูรเนี่ยได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทำการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาโดยสิ่งที่กระแทกใจประชาชนก็คืออะไรในคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลพลเอกสุจินดาคราประยูรหลายๆคนเนี่ยมีประวัติเคยเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกชาติชายมาก่อน
ค่ะ
ยิ่งกว่านั้นคือถูกกล่าวหาว่าฉ้อราษฎร์บังหลวงมาด้วยนะแต่ก็สามารถกลับเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีได้อีกนะคะตรงนี้ก็สร้างความขุ่นเคืองคลางแคลงให้กับประชาชนนะคะทีนี้กระแสความไม่พอใจเป็นยังไงก็เริ่มกระจายตัวเป็นวงกว้างนะเนื่องจากการขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกสุจินดาเนี่ยเป็นการผิดคำมั่นสัญญาที่ตัวเองเนี่ยให้สัจจะวาจาไว้แล้วก็มันเป็นการกระทำที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการรัฐประหารที่เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์
อืม ค่ะ
2534 เนี่ยรวมถึงการร่างและประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับ 2534 ล้วนเป็นการกระทำที่แสดงให้เห็นว่าคณะรสช.เนี่ยต้องการที่จะเข้ามามีบทบาททางการเมืองและมุ่งหมายที่จะสืบทอดอำนาจในกลุ่มตนนะคะจากประเด็นนี้กระแสความไม่พอใจก็เพิ่มมากและนำไปสู่การเคลื่อนไหวต่อต้านประท้วงรัฐบาลพลเอกสุจินดาซึ่งเกิดเป็นวงกว้างแล้วก็ขยายตัวไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องการประท้วงต่อต้านรัฐบาลพลเอกสุจินดาคราประยูรเนี่ยเริ่มตั้งแต่การที่พรรคร่วมฝ่ายค้านและกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายกลุ่มได้ประชุมร่วมกันแล้วก็เตรียมเปิดการปราศัยใหญ่ตามสถานที่ต่างๆหลากหลายที่เนาะโดยเริ่มที่แรกก็คือลานพระบรมรูปทรงม้านะคะในวันที่ 20 เมษายน พ.ศ. 2535 เป็นที่แรกนะ
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกกระแสความไม่พอใจตอนนี้มันเริ่มขึ้นมากแล้วนะคะแล้วก็เข้มข้นขึ้นมากทำให้ช่วงต่อมาในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะคะพ.ศ. 2535 พลตรีจำลองศรีเมืองซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังธรรมแล้วก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในจังหวัดกรุงเทพด้วยเนี่ยก็ได้ออกมาประท้วงการขึ้นดำรงตำแหน่งของพลเอกสุจินดาครั้งนี้ด้วยการอดอาหารแล้วก็มีประชาชนจำนวนมากเนี่ยมาเข้าร่วมประท้วงด้วย
อืม ค่ะ
นะคะยังไม่จบแค่นั้นอุณหภูมิสูงมากมีเหตุการณ์ตามมามากมายการอภิปรายในสภาก็ร้อนแรงพรรคฝ่ายค้านที่ไม่สนับสนุนการมีนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็ทำการอภิปรายเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หน้ารัฐสภาก็มีประชาชนจำนวนมากมาชุมนุมเพื่อเรียกร้องให้พลเอกสุจินดาลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทีนี้การชุมนุมก็เริ่มลุกลามบานปลายแล้วขยายตัวขึ้นไปอีกนะมีการมารวมตัวกันชุมนุมประท้วงในบริเวณท้องสนามหลวงแล้วก็ตามถนนราชดำเนินกลางยาวไปเลยนะคะจนเริ่มมีความตึงเครียดมากขึ้นนะเริ่มมีการเผชิญหน้าระหว่างฝ่ายผู้ชุมนุมกับฝ่ายทหารและตำรวจที่รับหน้าที่มาควบคุมสถานการณ์
ค่ะ
เหตุการณ์มาถึงจุดแตกหักแล้วก็เริ่มใช้ความรุนแรงอย่างจริงจังเนี่ยในคืนวันที่ 17 พฤษภาคม
อื
2535 นะคะเมื่อพลตรีจำลองเนี่ยได้ตัดสินใจนำกลุ่มผู้ชุมนุมเคลื่อนขบวนจากท้องสนามหลวงเพื่อมุ่งหน้าสู่ทำเนียบรัฐบาลการเคลื่อนขบวนของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้ทำให้เกิดการปะทะต่อสู้กันอย่างรุนแรงเลยระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารที่เฝ้าควบคุมสถานการณ์อยู่มันก็เลยเริ่มเกิดการบานปลายกลายเป็นสถานการณ์แบบจลาจลนะจนเป็นเหตุให้รัฐบาลของพลเอกสุจินดาเนี่ยตัดสินใจสั่งให้ทหารและตำรวจหลายพันคนเข้าปราบปรามมีการสลายการชุมนุมด้วยความรุนแรงความรุนแรงในที่นี้มีทั้งการใช้กระสุนจริงเลยนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ โอ
มีการใช่ค่ะมีการสั่งให้ระดมรถถังและรถหุ้มเกราะเข้ามาปราบปรามผู้ชุมนุมในครั้งนี้นะ
้ ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะใช้อาวุธจริงกระสุนจริงความรุนแรงจริงแต่เหตุการณ์ก็ไม่ได้ยุติลงง่ายๆนะก็คือเหมือนกับรัฐบาลปราบแต่ผู้ชุมนุมก็แบบไม่ได้
ไม่ได้กลัว
ใช่ไม่ได้กลัวไม่ถอยก็ยังคงแบบสู้กันอยู่อย่างเงี้ยค่ะมีต่อเนื่องไปจนถึงวันที่20เลยคือประมาณ4วัน4คืนเลยนะคะเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ได้สงบและยุติลงกล่าวได้ว่าส่วนสำคัญเลยมาจากพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9โดยในคืนวันที่20พฤษภาคมพ.ศ. 2535เนี่ยในหลวงรัชกาลที่9ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์องคมนตรีและรัฐบุรุษนำพลเอกสุจินดาคราประยูรผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นกับพลตรีจำลองศรีเมืองนะคะผู้นำการชุมนุมนะมาเข้าเฝ้าที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน
ค่ะ
เพื่อรับพระราชกระแสรับสั่งอันนำไปสู่การแก้ไขสถานการณ์บ้านเมืองในเวลานั้นจนในที่สุดเนี่ยต่อมาก็คือในวันที่24พฤษภาคมพ.
ค่ะ
ศ. 2535 พลเอกสุจินดาคราประยูรก็ได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลังจากนั้นเหตุการณ์จึงสงบลงนะคะก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความนองเลือดสูญเสียเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็มีการใช้อาวุธรุนแรงนะคะมีการใช้อาวุธหนักในการเข้าปราบปรามถึงแม้ว่าเหตุการณ์พฤษภาทมิฬจะจบลงด้วยการลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกสุจินดานะแต่ว่ากระแสเรียกร้องและความไม่พอใจของประชาชนก็ยังไม่ได้ยุติลงเลยนะคะเพราะว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยเนี่ยเห็นว่าถึงแม้ว่ารสช.หรือคณะรสช.หรือผู้นำรสช.เนี่ยจะออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้วแต่ผลผลิตหรือร่องรอยของความพยายามที่จะเข้ามามีบทบาททางการเมืองและการสืบทอดอำนาจของกลุ่มรสช.เนี่ยยังมีอยู่ที่ไหนก็คือมีอยู่ในตัวบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญฉบับพ.ศ.
ค่ะ
2534 ที่รสช.มีส่วนในกระบวนการร่างค่อนข้างที่จะมากก็คือเป็นผู้ตั้งคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยเกิดกระแสเรียกร้องผลักดันให้มีการปฏิรูปการเมืองให้เป็นประชาธิปไตยแล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับพ.ศ. 2534 ให้มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นโดยกระแสเรียกร้องเนี่ยก็มาจากประชาชนในหลายภาคส่วนนะคะตัวรัฐธรรมนูญฉบับพ.ศ. 2534 ที่เกิดขึ้นมาภายหลังการรัฐประหารของคณะรสช.เนี่ยจึงมีการแก้ไขมาเรื่อยๆภายหลังเหตุการณ์พฤษภาทมิฬจนเกิดเป็นฉบับแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยถึง5ฉบับด้วยกันซึ่งประกาศใช้ระหว่างพ.ศ.
2535 ถึง 2538 แต่ถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะมีการแก้ไขมาถึง 5 ครั้งนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยประชาชนผู้ฝักใฝ่ในระบอบประชาธิปไตยเขาก็ยังไม่พอใจในรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่ดีนะ
ค่ะ
จนนำไปสู่การประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับพ.ศ. 2534 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่6นะซึ่งประกาศใช้ในปีพ.ศ. 2539 ที่ความสำคัญของฉบับแก้ไขฉบับที่6เนี่ยก็คือกำหนดให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้นนะคะเพื่อทำหน้าที่จัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ก็คือรัฐธรรมนูญฉบับ 2540 นะที่ได้ชื่อว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่เกิดมาจากการมีส่วนร่วมของประชาชนตั้งแต่กระบวนการร่างนะแล้วก็เป็นรัฐธรรมนูญที่มีความเป็นประชาธิปไตยสูงมากนะคะคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างกว้างขวางแล้วก็มีการกำหนดให้มีองค์กรอิสระที่จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบและถ่วงดุลการทำงานของรัฐบาลหรือองค์กรอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเหตุการณ์พฤษภาทมิฬเนี่ยจึงเป็นเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมทางการเมืองการปกครองครั้งสำคัญของไทยอีกเหตุการณ์หนึ่งนะที่ประชาชนจำนวนมากโดยเฉพาะชนชั้นกลางเนี่ยได้ออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องต่อต้านการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกสุจินดาคราประยูรอีกทั้งยังเรียกร้องให้พลเอกสุจินดาเนี่ยลาออกจากตำแหน่งและต้องการที่จะปฏิรูปการเมืองให้เป็นประชาธิปไตย
ไม่ง่ายเลยนะคะกว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะคะแต่ก็เป็นเรื่องราวที่พวกเราต้องร่วมกันเรียนรู้นะคะเชื่อว่ามีหลายท่านนะคะอาจจะเคยอยู่ในเหตุการณ์ต่างๆนะคะเคยอาจจะได้แสดงออกซึ่งความคิดเห็นทางการเมืองนะคะในรูปแบบต่างๆในช่วงเวลาที่ผ่านมาพอฟังท่านอาจารย์เล่านะคะก็แอบมีความคุ้นๆกับบางเรื่องเหมือนเคยเห็นนะคะผ่านตาในช่วงวัยเด็กด้วยนะคะอาจจะมีหลายๆท่านจำกันได้นะคะเชื่อว่าเป็นเรื่องราวที่ประชาชนคนไทยต้องเรียนรู้และใครที่อาจจะเคยอยู่ในเหตุการณ์นั้นเคยได้ยินได้ฟังได้ผ่านหูผ่านตามาบ้างนะคะทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือการเรียนรู้ของพวกเราเพื่อที่เราจะได้ก้าวเข้าสู่การเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะคะยังมีหลากหลายเรื่องราวให้ได้เรียนรู้กันแบบจัดเต็มแบบนี้นะคะอะไรที่เป็นตัวอย่างที่ดีก็อยากให้พวกเราดำรงไว้ส่วนอะไรที่เรารู้แล้วว่ามันไม่ถูกไม่ควรไม่เหมาะหรือใดๆนะคะที่เราจะไปมองเป้าใหญ่กับการเป็นประชาธิปไตยของเราก็อยากให้เรียนรู้เป็นครูสอนเป็นบทเรียนจะได้ไม่ต้องผิดซ้ำนะคะวันนี้เวลาหมดอีกแล้วค่ะอาจารย์
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องราวที่เอามาฝากกันนะคะแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่จะได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะขอบพระคุณท่านอาจารย์ธีรนันท์ธีรธนากรด้วยนะคะ
ค่ะยินดีมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พบกันทุกวันอังคารเวลาเดียวกันนี้นะคะขอบพระคุณผู้ควบคุมรายการอาจารย์มนทิการสุขขวัญค่ะวันนี้ลาไปพร้อมกันสวัสดีค่ะ